สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พิมดาก็มีเสื้อสวยๆนะคะผ้าลินินเกรดพรีเมียมกันเลยนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆชมกัน ขอบอกได้เลยนะคะว่าเนื้อผ้าดีมากๆนะคะ เป็นเชิ้ตธรรมดาที่ใส่แล้วไม่ธรรมดานะคะ ตัวนี้มีกระเป๋าด้านหน้า2ใบน่ารักเก๋ๆด้วยนะคะ เป็นตัวไม่ยาวมากนักแขนสั้นนะคะ ใส่เก๋ๆเป็นเสื้อครอปนะคะ ใส่กับยีนก็สวยนะคะ ใส่กับกางเกงขาตรงๆขาบานๆได้หมดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีหลากหลายสีนะคะเนี่ยสีม่วงนะคะ สีออกดอกส้ม สีดอกส้มนี่สวยมากนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เนื้อโปแลนด์ค่ะ นี่แล้วก็สีม่วงอย่างนี้นะคะ เนื้อผ้านี่บอกเลยว่าพิมตาจับมาหมดแล้วนะคะ เนื้อผ้าดีมากๆเนี่ยสีมีหลากหลายหลายสี แล้วก็มีตัวนี้ค่ะที่สวยสีนี้ก็สวยนะคะ มันจะออกกลมเข้ม แล้วก็ชมพูหวานๆ อันนี้ก็เป็นไซส์นะคะ มีตั้งแต่ไซส์ 40 42 แล้วก็ 44 นะคะทุกคน ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ ชอบสีไหนลายไหนก็ทักทายมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะพิมดาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป สุดท้ายนี้ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพิมดาด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ และเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย